สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนในเพจนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง GPS ที่ติดในกล้องติดรถยนต์นะครับว่า GPS ที่ติดในกล้องติดรถยนต์เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยจำเป็นไหมที่ต้องซื้อเสา GPS ไปติดด้วยสำหรับรุ่นที่ไม่มี built-in GPS เข้ามาในตัวนะครับก็จะบอกว่าจริงๆ GPS เนี่ยที่ติดกับกล้องติดรถยนต์มาที่หลายๆคนเข้าใจผิดคือนึกว่ามันจะติดตามรถที่หายได้แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ใช่ GPS tracking นะครับที่ติดตามรถหายเหมือนในข่าวกันได้มันเป็นอุปกรณ์คนละอย่างกันเลยนะครับแล้วถามว่าถ้ามันติดตามรถหายไม่ได้เราจะติด GPS ไปเพื่ออะไรนะครับวันนี้คลิปนี้ครับก็จะมาตอบคำถามนะครับให้หลายๆคนเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรกันได้บ้าง สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ผมนำมาพูดถึงเรื่อง GPS เพราะว่ามันรองรับการต่อเสา GPS ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มันไม่มีเสา ไม่มี GPS โมดูลในตัวนะครับมันก็เลยจะเป็นเสาต่างหากซึ่งจะเป็นเส้นนี้นะครับเป็นเส้นนี้นะครับเป็นแจ็คคล้ายๆแจ็คหูฟังลักษณะของการเดินสายนะครับ อันนี้ของรถผมนะครับผมก็จะเดินขึ้นมาถึงด้านบนนะครับแล้วก็เก็บตามขอบเห็นไหมครับเก็บตามขอบตรงนี้ไล่มายาวจนถึงเสา A ครับแล้วก็โผล่มาตรงนี้ครับวางไว้แค่นี้เท่านั้น นะครับซึ่งด้านหลังของตัวแป้นตัวนี้จะเป็นกาว 3M นะครับแต่ว่าในที่นี้ผมก็วางไว้เฉยๆไม่ได้ติดกาวอะไรเพราะรู้สึกว่าแค่นี้ก็เก็บค่อนข้างจะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับเรียบร้อยทั้งหมดแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาดูในส่วนของตัวหน้าจอของเขาถามว่าบอกอะไรได้บ้าง รุ่นที่มี GPS นะครับ หลักๆเลยเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวสัญลักษณ์ GPS ขึ้นมาตรงมุมขวาบนเห็นไหมครับถ้าดูไม่ทันตะเกียสังเกตดูย้อนไปดูนะครับนิดหนึ่งจะเห็นว่าทีแรกเนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้จะกระพริบอยู่แต่เมื่อรับสัญญาณ GPS ได้แล้วจะหยุดนิ่งนะครับแล้วก็จะมีความเร็วรถเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งความเร็วรถเนี่ยก็จะค่อนข้างเกือบตรงเป๊ะกับเข็มไมล์ของเรานะครับ GPS ลักษณะนี้จะเป็นการรับพิกัดนะครับแล้วก็ความเร็วของรถมาจากตัวดาวเทียมบนฟ้าเลยนะครับก็จะเหมือนกับที่เราใช้ GPS นำทางพวกการมินเลยทันทีนะครับข้อดีของเขาอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดคือเราจะได้วันที่เวลามาจากดาวเทียมด้วยทำให้เราไม่ต้องมานั่งตั้งค่าวันที่เวลาใหม่บ่อยๆนะครับสำหรับบางคนที่อ่านในพันทิปหรือ Google แล้วก็บอกว่าไม่ได้ใช้รถนานๆแล้วก็ต้องมานั่งตั้งวันที่เวลาบ่อยๆตรงจุดนี้ครับจะตอบโจทย์คนขี้เกียจได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องมานั่งตั้งอะไรกันอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผมเปิดเครื่องขึ้นมาไม่ถึง1นาทีก็รับสัญญาณได้แล้วนะครับ อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็ต้องอยู่ในที่โล่งแจ้งด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าเขารับสัญญาณจากบนฟ้าไม่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตนะครับไม่เหมือนกับมือถือนะครับที่รับสัญญาณจากเครือข่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขับรถเข้าใต้ตึกนะครับเข้าใต้ลานจอดรถนะครับมันก็จะรับสัญญาณไม่ได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราขับรถทั่วๆไปปกติก็จะขึ้นมาอยู่แล้วจะเห็นว่าความเร็วมันไม่ได้นิ่ง เป๊ะนะครับเพราะว่าดาวเทียมที่เขาให้พวกประชาชนชาวบ้านอย่างเราใช้งานหรือนำทางเนี่ยจะเป็นดาวเทียมที่มีความคาดเคลื่อนนะครับให้ค่าคาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อยนะครับเพื่อที่ว่า พลเรือนอย่างเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้พวก GPS เนี่ยทางการทหารได้นะครับ หมายถึงส่งพิกัดแบบแม่นยำเป๊ะๆไม่งั้นทุกคนยิงนิวเคลียร์กันได้นะครับถ้าที่บ้านผลิตนิวเคลียร์ได้ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างที่1นะครับก็คือ เปลี่ยนวันที่เวลาให้ตรงเป๊ะกับปัจจุบันโดยที่ไม่ต้องมานั่งตั้งเวลาใหม่บ่อยๆนะครับ นี่คือข้อ1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อ 2 พอระบุความเร็วรถยนต์ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถ บอกความเร็วรถยนต์ในระหว่างที่ขับขี่นะครับ แล้วก็บันทึกความเร็วรถลงในไฟล์วิดีโอได้ด้วยนะครับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการ track นะครับ track หมายถึงว่าถอด memory นะครับ มาดูในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูจากโปรแกรมมันก็จะมีเป็นเส้นทางการเดินทางเลยครับ เมื่อดูจากโปรแกรมก็จะเป็นเส้นทางเหมือนพวก Google Map ว่าวิ่งไปเส้นทางไหนบ้างนะครับ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ มีการเร่ง ความเร็วโดยเกินความจำเป็นไหม จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็น พ่อแม่ผู้ปกครองติดให้เด็กนะครับที่เพิ่งขับรถ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการติดดูความประพฤติของคนที่ขับรถส่งของนะครับว่าใช้งานได้ไหม เพราะว่าเราสามารถดูภาพรวมได้จากในโปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วก็บางรุ่นนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็จะมีการขึ้นความเร็วที่หน้าจอด้วยนะครับ ในขณะที่บางรุ่นก็จะไม่ขึ้นโชว์เลยนะครับ จะเห็นก็ต่อเมื่อเราเอามาดูในคอมพิวเตอร์เท่านั้น ก็แล้วแต่รุ่นจริงๆครับ ก็คือ GPS โดยทั่วไปก็จะทำงานได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของกล้องบางรุ่นนะครับ เช่นกล้องรุ่นนี้ มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าแจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนดนะครับ แจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนด นะครับ อย่างตัวนี้จะอยู่ในเมนูแจ้งเตือนความเร็วขับขี่นะครับ เราสามารถตั้งได้เป็น 60 80 100 หรือ 120 นะครับ ถ้าตัวกล้องนะครับ จับความเร็วที่เราวิ่งเกินกำหนดได้ จะส่งเสียงพูดออกมาเตือนนะครับ ส่งเสียงพูดออกมาแบบนี้ครับ
ความเร็วรถเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วค่ะ
ครับ ก็จะเตือนทุกๆครั้งที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ ที่เกินความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ ถามว่าบางคน บอกว่าต่อให้เตือนฉันก็เหยียบอยู่ดี ใช่ครับ ต่อให้เตือนบางคนก็เหยียบอยู่ดี เพราะว่าอย่างที่เรา ขึ้นทางด่วนบางทีเขาห้ามขับเกินกี่กิโลเรายังเหยียบเกินเลยนะครับ ใช่มันเป็นไปได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความ safety และความปลอดภัยนะครับ ก็ถ้าเราเป็นแฟนนะครับ อยากให้แฟนขับรถนะครับ ถ้าแฟนขับรถทางไกลบ่อยๆ แล้วก็เราต้องการที่จะให้เขา safety โดยที่เราไม่สามารถนั่งอยู่ในรถกับเขาได้ตลอด อย่างน้อยๆ มีเสียงช่วยเตือนก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เหลือตัวอุปกรณ์อ่ะมันช่วยอำนวยความสะดวกได้เราได้แค่นี้นะครับ ช่วยเตือนเป็นครั้งครั้งคราว แต่อยู่ที่ว่าตัวเราที่ขับขี่เนี่ยจะ save ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ต่อให้อุปกรณ์ที่ดีระดับโลกเชื่อผมเถอะครับ ยังไง การขับรถที่ปลอดภัยที่สุดหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมากที่สุดบนท้องถนนของเราคนไทยก็ยังเกิดจากคนขับขี่อยู่ดีที่เกิดจากความประมาทนะครับถ้าเกิดสมมุติใครได้ไปต่อใบขับขี่นะครับหรือไปสอบใบขับขี่ใหม่ก็ทางวิทยากรเขาก็จะพูดอยู่แล้วว่าอันดับหนึ่งเลยครับเกิดจากความประมาทของผู้ขับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้กล้องนะครับณปัจจุบันมีฟังก์ชันมากมายเยอะแค่ไหนก็ยังอยู่ที่พฤติกรรมนะครับแล้วก็นิสัยของคนขับนะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับคือฟังก์ชันที่ GPS ของกล้องติดรถยนต์มันทำได้นะครับถามว่า ได้ดูไปแล้วเนี่ยพอสรุปคร่าวๆได้ไหมครับเดี๋ยวสรุปคร่าวๆให้อีกทีหนึ่งเป็น recap เร็วๆ3ข้อนะครับจะมี3ข้อด้วยกันอย่างที่1ก็คือการปรับเวลานะครับให้ตรงกับปัจจุบันโดยที่เราไม่ต้องตั้งใหม่บ่อยๆนะครับส่วนอย่างที่2คือการระบุความเร็วรถแล้วก็สามารถนำเอาตัว SD card เนี่ยไปดูย้อนดูในคอมพิวเตอร์ได้นะครับเราต้องย้อนดูในคอมพิวเตอร์นะครับไม่สามารถดู real time ได้การที่ดู real time ว่ารถอยู่ไหนคือ GPS tracker ที่เอาไว้ติดตามรถหายนะครับจะเป็นอุปกรณ์ประเภทหนึ่งซึ่งคราวหน้าถ้ามีโอกาสผมจะมาพูดให้ฟังกันนะครับและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนความเร็วของรถยนต์นะครับถ้าขับรถยนต์เกินความเร็วที่กำหนดอะไรทำนองนี้นะครับก็จะสามารถแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ตัวได้นะครับอันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับ คนขับด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเตือนมาเสร็จปุ๊บแล้วยังเหยียบต่ออย่างเงี้ยก็ช่วยไม่ได้นะครับเหมือน อุปกรณ์บางตัวที่บอกว่ามีกล้องตรวจจับความเร็วอยู่ข้างหน้าแต่ว่าก็ยังเหยียบอยู่อันนี้ไม่มีใครช่วยได้ทั้งนั้นนะครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ GPS สำหรับกล้องติดรถยนต์ทำได้นะครับถ้าใครคิดว่าได้ใช้ประโยชน์จาก3ฟังก์ชันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่า บางรุ่นที่เขามีขายเสา GPS แยกต่างหากเนี่ยอาจจะ 300-500 บาทนะครับโดยประมาณแต่ว่า3ฟังก์ชันนี้ลองหารกันก็ อาจจะตกแค่ฟังก์ชันละ100เท่านั้นนะครับก็อาจจะช่วยคุณได้มากไม่มากก็น้อยแต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ใช้เลยก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อนะครับก็สามารถประหยัดเงินเข้ากระเป๋าไปได้อีกนะครับหลักร้อยนะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนส่วนคราวหน้านะครับผมจะมาต่อในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆแล้วก็ความเข้าใจผิดอื่นๆเกี่ยวกับกล้องติดรถยนต์กันให้จบส่วนใครมีปัญหาสงสัยนะครับแล้วก็ต้องการจะสอบถามสามารถหลังไมค์เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ถ้าผมช่วยได้ผมจะตอบให้นะครับจะรีบมาตอบให้ทันทียังไงวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม